สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับรถ BENZ นะครับคันนี้นะครับเกิดปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับเขาอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับอ่ะภายในกันนะครับรถอายุ สามสิบเอ็ด ปี รถสีขาวนะครับ ภายในสีน้ำเงินนะครับ ภายในยังองค์ประกอบครบนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเบาะก็ยังองค์ประกอบครบเช่นเดียวกันนะครับ แผงประตูนะครับ คนขับนะครับ และคนนั่งด้านท้ายนะครับ ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ รถอายุ สามสิบเอ็ด ปีอยู่ในสภาพแบบนี้ ผมถือว่าโอเคมากแล้วครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเช่นเดียวกันครับ ห้องเก็บสัมภาระสักหลาดซ้ายขวายังอยู่ในสภาพดีนะครับ มุมขวามุมซ้ายนะครับ ยังเป็นรถที่สวยบอดี้สวยอยู่ครับ มานะครับ มาทางด้านซ้ายกันบ้างนะครับ ด้านซ้าย ภายในยังอยู่ในสภาพสวยเหมือนกันนะครับ ภายในคันนี้นะครับเป็นเบาะปรับมือนะครับ เบาะปรับมือนะครับ ภายในองค์ประกอบดีหน้าปัดนะครับ หน้าปัดยังอยู่ในสภาพสวยนะครับ และล้อตัวนี้นะฮะล้อล้อล้อตัวนี้ผมไปถามนายานะครับ เจ้าของอูเบนซ์เขาบอกว่ามันเป็นล้อ ห้า ก้าน อี โว อะไรสักอย่างนะครับ ขอบ สิบหก เขาว่าเล่นกันนะครับตัวนี้ แล้วมาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องนะครับ โอเค ห้องเครื่องอันนี้นะฮะเป็นเครื่อง E สองแปดศูนย์ เป็นหัวฉีดแล้วนะฮะ เป็นหัวฉีดนะครับ เป็นหัวฉีดแล้วแก๊สนะครับ ติดแก๊สยี่ห้อ จี ไอ นะครับ ถังโดนัทนะครับ ต่ออายุถังเรียบร้อยแล้วนะ ก็เครื่องตัวนี้นายาเขาก็บอกผมเหมือนกันว่ามันค่อนข้างที่จะราคาแพงนะฮะ แล้วก็ขับดีด้วยนะครับ ก็สำหรับ BENZ คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ